สวัสดีครับโจ้นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำพืชในอีก genus หนึ่งนะครับ ก่อนหน้านี้ก็จะเน้นแต่ฟิโลเดนดรอนนะครับ วันนี้ genus นี้ชื่อว่า Epipremnum นะครับ หลายๆคนจะรู้จักกันดีพืชในสกุลนี้เนี่ย ชื่อว่าพลูด่างเนาะพลูด่างก็คือ Epipremnum aureum นะครับ แต่ตัวนี้ก็คือ Epipremnum pinnatum นะครับ แต่ตัวนี้เนี่ยมีความด่างนะครับ ปกติจะมีสีเขียวล้วนนะครับ แต่ตัวนี้จะเป็นพันธุ์ใบด่างนะครับ จะเรียกว่า Epipremnum pinnatum Variegata นะครับ หลายๆคนเรียก อีพิด่างเนาะ ถ้าเกิดไปซื้อในตลาดเนี่ยเขาจะเรียกว่า อีพิด่างเนาะ ถามพ่อค้าเขาจะรู้แล้วนะครับ ทีนี้เมื่อวานผมก็เพิ่งไปถอยมาเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นพันธุ์ยังเล็กๆอยู่นะ เบบี้อยู่เนาะ ตัวนี้สังเกตดูว่า เขาจะมีความ น่าหลงไหลเนาะ บางใบก็จะมีขาวปนแซมอยู่เยอะนะครับ บางใบก็จะมีความ ขาวปะปายเนาะไม่เยอะมากนะครับ แต่ว่าทีเนี้ยต้องบอกนิดนึงว่าสังเกตดูลักษณะใบนะครับ ตัวเนี้ยตอนเด็กๆเนี่ยเห็นไหมลักษณะใบนะครับ จะไม่มีรอยแตกเนาะจะไม่มีรอยแยกนะครับ ใบจะเรียบโค้งนะครับ แต่พอเมื่อเขาได้โตขึ้นนะครับ ได้เกาะตามต้นไม้นะครับ มีเสาให้เขาไต่ขึ้นไป สังเกตดูด้านหลังจะเป็นเสามะพร้าวนะครับ ใบเขาจะเปลี่ยนรูปแบบเปลี่ยนรูปร่างไปนะครับ บางคนเรียกพลูฉีกนะครับ แต่จริงๆการค้าเขาเรียกอีพิด่าง Epipremnum pinnatum Variegata เนาะนี่ฝากไว้ในใจของคุณนิดนึงนะครับ แล้วก็มาถึงวัสดุปลูกนะครับ เราใช้ มะพร้าวสับ 100%นะครับ โดยปกติแล้วก็ ส่วนของผมเนี่ยผมใช้มะพร้าวสับ 50 นะครับ ผสมกับดินใบก้ามปู 50%นะครับ ปุ๋ยผมใช้ปุ๋ยออสโมโคสนะครับ3 เดือนครั้ง แล้วก็รดน้ำวันละครั้งก็อยู่ได้ละนะครับ ยังไงก็ฝากไว้ในใจของคุณนิดนึงนะครับ Epipremnum pinnatum Variegata นะครับ สวัสดีครับ